สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ จากอตก3นะครับแล้วก็มวยไทย7สี วันนี้2รอบจบไปเรียบร้อยผมจะมาแจ้ง ผลการแข่งขันนะครับแล้วก็ บรรยากาศการชกของมวยช่อง7สีด้วยนะครับมวยดีวิถีไทย ศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยอตก3นะครับคู่แรกนั้นชัยนรงค์ใจยุทธกองสืบชนะคะแนนเจ้าตะวันรุ่งชอพยัคฆ์โสพลขาดลอยนะครับท้ายๆนี่ขาดลอยสู้กันไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ที่2นั้นเพชรตนเพชรพยัคฆ์วันนี้ก็ชนะนอกยกที่3เจ้านี้เฉาจิตเมืองนนท์ ตอมหนักให้ปอนหนึ่งแต่ว่าต้านความแกร่งของทางด้านเพชรตนเป๋ไม่ได้ครับโดนเตะขาต่อยหมัด ทิ้งตัวลงนอนนะครับโดนนับ8ล้อขึ้นมาก็เจอชุดใหญ่ครับสุดท้ายก็เจอศอกขวา หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับส่วนเป๋ก็ชนะ ไปในยกที่3ส่วนคู่ที่4นะครับ Tomorrow Elite Group Academy วันนี้ตอมหนักให้ปอนหนึ่งกับทางด้านคู่ปรับเก่า น้องบิวสิทธิ์ป๋าโอ ต้นมานี้เบียดนะครับ3ยกนี้เบียดแต่ว่ายก4มายกเดียวเนี่ย Tomorrow ฉายเป็นชุดครับ แล้วก็ชนะคะแนนไปขาดลอย ส่วนคู่ที่4นะครับวันนี้ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ใช้ความสูงความใหญ่ ดักเสียบดักแทง เดินเสียบเดินแทงนะครับเอาชนะคะแนนชัยสจต้อย8ริ้ว ขาดลอยท้ายๆเช่นกันนะครับ ส่วนการวิเคราะห์วิจารณ์มวยช่องมวยดีวิถีไทยผมคู่แรกนั้นผมให้เป็นทีเด็ดไปที่ชัยนรงค์นะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าสูงยาวใหญ่กว่าน้ำหนักมาดี ส่วนคู่ที่2นั้นผมให้ไปที่เพชรตนเพชรพยัคฆ์เป็นทีเด็ดนะครับเพราะว่ากระดูก การผ่านมวย ลูกหนักลูกแรงหัวจิตหัวใจนะครับ มวยตัวนี้คือมนุษย์หินจากดินแดนเมืองมะขามหวานนะครับสำหรับผม ก็ชนะน็อกไปตามคาดนะครับทีเด็ด2ตัว2คู่แรกก็ผ่านไป ส่วนตัวที่3ผมให้ไปที่ทูมอโร่นะครับก็เบียดชนะคะแนนไป ส่วนตัวที่4ผมให้รองไปที่ชัยสสต้อย8ริ้ว ก็ พ่ายคะแนนไปนะครับพ่ายคะแนนไปสู้ความใหญ่ความยาวของธงน้อยลูกบ้านใหญ่ไม่ได้นะครับ สรุปแล้ว ชนะ3คู่แล้วก็แพ้คู่สุดท้ายนะครับมวยช่อง มวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับดูผลมวยช่อง7สีนะครับพร้อมบรรยากาศการเล่นนิดหนึ่งนะครับคู่แรกนั้นเกาะเต่าเพชรสมนึกเจอกับทางด้านเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย เจ้าเพชรสังวานสอสามานกาเมนนะครับวันนี้เกาะเต่ามา เดินเตะเดินต่อยขยันครับตีนซ้ายหนักแรง2ยกแรกนี่เป็นเพชรสังวาลนะครับที่ถอยตั้งรับ ราคาเบียดนะครับเรทเปิดมาที่ 7-4-2-1 เลยนะครับเพชรสังวาลเป็นต่อแต่ว่าต่อยจริงๆเนี่ยเกาะเต่าสู้ได้ดีครับวันนี้ขยันวางแข้งซ้ายและก็เร่งนะครับเร่งออกอาวุธเตะขาต่อยหมัดเดินปั้มเดินตีเพชรสังวาลถอยนะครับราคาก็เบียดราคาไม่ห่างนะครับหมดยก2นะครับหมดยก2ขึ้นยก3เนี่ยราคาพลิกกลับมาทางด้านเกาะเต่าเป็นต่อนะครับ แต่ว่ายก3มาเนี่ยเป็นทางด้านเพชรสังวาลเนี่ยเดินจับเดินตีวางแข้งขวาแล้วก็มีศอกนะครับมีศอก ฟันเอาทางด้านเจ้าเกาะเต่าเนี่ยแสดงอาการ กลางๆยกที่3เนี่ยราคาไหลไปต่อที่ 5161 เลยนะครับพร้อมทั้งเดินจับเดินตีได้สูงได้ใหญ่วันนี้ออกวุธได้เห็นนะครับแต่ว่าท้ายๆเนี่ย ปลายยกนี่ทางด้านเกาะเต่าก็ออกวุธได้ดีครับราคาไหลรอง หมดยกที่3ขึ้นยก4เนี่ยราคาเหลือแค่ น้ำเงินต่อนะครับเพชรสังวาลเป็นต่อ 5231 พอยก4เบียดมาเนี่ยกลางยกเนี่ยทางด้านเพชรสังวาลเดินจับเดินตีออกวุธแทงได้เห็นนะครับแทงท้องแทงหน้าอก ส่วนเกาะเต่านี่แทงหน้าขานะครับได้แทงคนละอย่าง ราคากลางยกนี่ไหลต่อไปถึง 15-1 เลยนะครับอยู่ที่ทางด้านเพชรสังวาล แต่ว่าปลายยกนี่ทางด้านเกาะเต่านี่ขยันออกอาวุธรัดเอวหมุนตีนะครับราคาไหลรองนะครับหมดยกที่4ขึ้นยก5เนี่ย จากกลางยกเป็นต่อที่ 15-1 เหลืออยู่ที่ เพชรสังวาลเป็นต่อแค่ 2-1 นะครับแล้วยกที่5มาก็เหมือนเดิมเพชรสังวาลถอยตั้งรับวางแข้งขวา เกาะเต่าขยันครับตีนซ้ายวางนะครับเดินจับเดินตี ยกนี้เบียดนะครับยกนี้เบียดสูสีกันแล้วกรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ทางด้าน เพชรสังวาล ส.กาแฟมวยไทยชนะคะแนนไปนะครับ 49-48 ทั้ง3เสียง เป็นว่าเพชรสังวาลเป็นนักมวยคนที่3เข้ารอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับดูคู่ที่2ของรายการนะครับ เจ้าเดชภาคินศิษย์กำนันธีรวัฒน์กับทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี เรทเปิดมาเมื่อเช้าเนี่ยเป็นทางด้านเดชภาคินเป็นต่อ19และก่อนชกราคาลดเหลือที่เสมอเดชภาคินนะครับแต่ว่าขึ้นมาจริงๆเนี่ย ยกแรกเนี่ยราคาข้ามไปอยู่ที่น้ำเงินเลยนะครับ น้ำเงินต่อ19นะครับต่อ54อยู่ที่น้ำเงิน น้ำเงินเดินเข้าหานะครับส่วนแดงถอยตั้งรับวางแข้งสลับนะครับวางแข้งคอยดักคอยโต้ทำได้ดี ฝีมือนี่ดูทางด้าน เดชภาคินเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าเจ้าวุฒิกรก็เดินขยันออกอาวุธ ขยันออกแข้งนะครับวางแข้งมีเข่ามีศอกเสริม มีหมัดสลับมีลูกขวางมีลูกแทงแต่ว่าทางด้านเดชภาคินก็ถอยตั้งรับ ถอยเสียบถอยแทงนะครับมีลูกเหลี่ยมทำได้เห็นนะครับเจ้าเดชภาคินแต่ว่าราคาก็ไม่ห่างนะครับราคาไม่ห่าง ราคาเบียดอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันนะครับ3ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางด้านเดชภาคินเนี่ย ยังถอยตั้งรับเหมือนเดิม วุฒิกรขยันกว่าเดิมนะครับขยันวางแข้งขวา เดินจับเดินตีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับแต่ว่าโอ้โหเดชภาคินวันนี้ ฉายนะครับโชว์ดึงเหลี่ยมหักเหลี่ยมหมุนตีวางแข้งขวาสกัดนะครับ ทำท่าจะไหลนะครับราคาแต่ว่าน้ำเงินนี่ขยัน ราคาก็ไม่ห่างนะครับดูเหมือนเจ้าเดชภาคินทำได้ดีนะครับออกอาวุธสวยงามแต่ว่าราคามีแต่ไหลรองทางด้าน วุฒิกรนะครับหมดยกที่3ขึ้นยก4เนี่ย เป็นทางด้านเดชภาคินเป็นต่อที่ 11-8 นะครับ 3-2 รอง พอขึ้นมายกที่4จริงๆเนี่ย เดชภาคินยังโชว์การถอยตั้งรับออกอาวุธสวยงามโชว์หลักโชว์เหลี่ยมที่ดีกว่านะครับ วุฒิกรก็ขยันเดินเหมือนเดิมออกอาวุธวางแข้งขวาเดินจับเดินตีมีลูกแทงนะครับขวางหน้าแทง ดอกเดียวก่อนหมดยกราคาข้ามเลยนะครับราคาข้ามไปอยู่ที่น้ำเงิน ใหม่ๆนี่ 3-1 เลยนะครับทางด้านวุฒิกรเป็นต่อ แต่พอจะปล่อยตัวนี่ราคาเหลือแค่ เสมอวุฒิกรนะครับ ออกมายกที่5เนี่ย วุฒิกรเดินก็หานะครับเดชภาคินก็ถอยตั้งรับเหมือนเดิม ถอยตั้งรับทั้ง5ยกครับแต่ว่ามีแข้งขวาคอยดักคอยโต้มีลูกเหลี่ยมมีลูกสวยงามนะครับมวยคู่นี้เดชภาคินได้ลูกสวยงามลูกถอยตั้งรับออกวุธดักแทง ดักวางแข้งนะครับแต่ว่าวุฒิกรขยันครับขยันต่อยหมัดวางแข้ง ออกวุธเนื้อๆเน้นๆเหมือนกันนะครับ ราคาหมดยกใหม่ๆนี่เป็นทางด้าน เจ้าเดชภาคินเป็นต่อ 3-1 นะครับแล้วก็ช่วงรวบรวมคะแนน ไหลต่อไปที่เจ้าเดชภาคิน 4-1 5-1 นะครับแล้วก็หยิบไปคะแนนไปที่2เนี่ยไหลรองนะครับไหลรอง รองเหลืออยู่ที่ เดชภาคินต่อ2รองนะครับวุฒิกรรอง 2-1 แล้วกรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทันคีรี เด็กของกำนันเจเรนะครับ ของท่านสรัตน์สเทียนโพนะครับชนะคะแนนไป 2-1 เสียง เป็นว่าเจ้าวุฒิกรได้เข้ารอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับ คะแนนก็คู่นี้วุฒิกรชนะคะแนน 49-48 2-1 เสียงนะครับสรุปแล้วมวยรอบ ปูนเสือครั้งที่ 21 นะครับรอบ4คนสุดท้ายก็จะมี ทางด้านฉลามดำนักกีฬาศาลานะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ เพชรสังวานสกาแฟมวยไทยแล้วก็วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับแล้วก็มาจับฉลากกันเนี่ยเป็น เพชรสังวานเจอกับวุฒิกรนะครับแล้วก็ เจ้าภูมิใจไทยเจอกับฉลามดำนะครับเดี๋ยวผมจะดูข้อมูลนะครับหาข้อมูลหาข่าวมาดูว่ามีการเพิ่มน้ำหนักหรือไม่นะครับถ้าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมารอบรองชนะเลิศโอ้โห เพชรสังวานนี่ได้เปรียบใครเขานะครับเพราะว่าตัวใหญ่ ถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกน่าจะได้เปรียบแล้วก็เจอกับ ทางด้านวุฒิกรก็น่าจะเป็นต่ออยู่นะครับแต่ว่าผลแพ้ชนะไม่มีใครรู้นะครับ มาดูคู่ที่3นะครับเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์กับทางด้านโฟกัสแอดสันปะตองนะครับ ทั้งคู่พบกันที่น้ำหนัก128ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี่เจ้าเสือใหญ่มา 128.6 ทีแรกเนี่ยมา 129.2 นะครับแล้วก็มาลดน้ำหนัก ลดแล้วเหลือ 128.6 เหลืออยู่ 0.6 นะครับ ลด 0.6 เนี่ยเกือบ 10 โมงนะครับกว่าจะลดเสร็จ ราคาเรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรโฟกัสหรือเจ้าโฟกัสแอดสันปะตองเนี่ยเป็นต่อใหม่ๆ 11.8 แล้วก็ไหลไปที่ 7421 เลยนะครับขึ้นมานะครับขึ้นมาไม่มีใครเล่น ราคายกแรกนี่ทางด้านโฟกัสเป็นต่อ 5-2 นะครับ เกมการชกก็โฟกัสถอยตั้งรับเจ้าเสือใหญ่เดินเข้าหานะครับวางแข้งขวาต่อยหมัด แต่ว่าโดนโฟกัสแล้วไม่มีอาการ นี่นำซ้ำยังเจอทางด้านเจ้าโฟกัสวางแข้งซ้ายตอบโต้กระเด็นกระดอนเลยนะครับ ยกที่2ขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะครับทางด้านเจ้าเสือใหญ่เดินเตะเดินต่อย เจ้าโฟกัสคอยดักคอยโต้สวนมีหมัดมีศอกเสริมนะครับราคาหมดยกที่2ขึ้นยกที่3เนี่ย โฟกัสเป็นต่อที่ 6-1 นะครับชกก็เหมือนเดิมนะครับ ยก3ยก4ยก5เนี่ยไม่แตกต่างกันแต่ว่าหมดยกที่3ขึ้นยกที่4เนี่ย เจ้าโฟกัสเป็นต่อ31นะครับ หมดยก4ขึ้นยก5เนี่ยโอ้โหร้อยละบาทไม่มีใคร ไม่มีราคาเล่นนะครับเป็นต่อแพง แต่ว่าคะแนนคู่นี้นะครับ คะแนนกรรมการออกมาให้เจ้าเสือใหญ่แพ้คะแนนไปที่47-49 นะครับคะแนนคู่นี้ 47-49 โฟกัสแอนสันปะตองชนะทุกยกนะครับชนะเยอะด้วยนะครับกรรมการให้ชนะ 49-47 ผมถามทีเลยครับ เจ้าเสือใหญ่ชนะยกไหนครับ ชนะโฟกัสแอสซันปะตองยกไหนครับถึงได้49ถามเฉยๆนะครับตอบไม่ตอบก็ได้นะครับ มาดูคู่เอกของรายการนะครับรณชัยตอรามอินทากับคมเพชรชดบางแสนนะครับ ขึ้นมาเนี่ยราคาคู่นี้เบียดนะครับเรทเปิดมาที่รณชัยเป็นต่อ19แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยราคาเบียดอยู่ที่เสมอแดงนะครับยก2มีเสมอน้ำเงินแล้วก็ไหลไปน้ำเงิน5-4เมื่อคู่นี้ ทางด้านรณชัยถอยตั้งรับครับวางแข้งซ้าย มีขวางนะครับมีเสียบมีแทงมีหมัดมีศอก คอยตั้งรับคอยโต้คอยสวนทางด้านคมเพชรซึ่งเดินวางแข้ง เดินจับเดินตีนะครับ3ยกเนี่ยโหยกที่3รณชัยทำได้ดีครับ คอยดักแข้งซ้าย วางแข้งขวางหน้าเสียบแทงดันแทง คมเพชรนี่เดินช้าครับเดินช้าราคาไหลต่อไปที่ หมดยก3ขึ้นยก4นะครับ ราคาอยู่ที่ทางด้านรณชัยเป็นต่อที่5231นะครับ5231แต่ว่ากลางยกที่3เนี่ยรณชัยเป็นต่อถึง6181เลยนะครับ กลางยกเนี่ย คมเพชรเริ่มเดินเดินจับเดินทีได้นะครับราคาก็ไหลรองหมดยกที่3ขึ้นยก4เนี่ย ราคาเหลือรณชัยต่ออยู่ที่5231ยกที่4มาเนี่ย คมเพชรเดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าออกแข้งขวาก่อนนะครับมีหมัดมีศอกเสริม ลูกจับตีรัดตีคล้องตีนะครับ ตีไปตีมาเนี่ยทำเอาเจ้ารณชัยมีอาการนะครับ ยกนี้ คมเพชรออกลูกเนื้อเนื้อเน้นๆให้เห็นนะครับ แทงเหมือนเดิมแต่ว่ามีลูกเนื้อลูกเน้นลูกหนักลูกแรงและเป็นมวยที่ขยันเดินนะครับวันนี้ ราคาพลิกกลับมานะครับพลิกกลับมากลางสี่เนี่ยเจ้าคมเพชรเป็นต่อ 8-1 11เลยนะครับ แต่ว่าปลายยกเนี่ยทางด้านรณชัยมาวางแข้งซ้ายได้อีกนะครับ ราคาเริ่มไหลรอง หมดยกที่4ขึ้นยกที่5เนี่ยทางด้านคมเพชรเป็นต่อที่5231นะครับ แต่ว่าขึ้นมายกที่5เนี่ยรณชัยถอยตั้งรับเหมือนเดิมคมเพชรเดินจับเดินตีแต่ว่าโดนแล้วมีอาการนะครับโดนแล้วมีอาการ เจ้ารณชัยเนี่ยเหมือนจะอ่อนแรงลง เวลาโดนเข่าเนี่ยโต้ไม่ทันนะครับ แล้วกลางยกทางด้านคมเพชรก็ออกมาถอยตั้งรับคุมรูปมวยนะครับต่างคนออกมาเต้น ราคายกที่5เนี่ยไหลต่อไปทางด้านคมเพชรนะครับประมาณ5-1 6รอง แล้วก็หมดยกที่5กรรมการรวบรวมคะแนน แล้วชูมือทางด้านคมเพชรโชติบางแสนชนะคะแนนไป 49-48 ทั้ง3เสียงนะครับมาดูมวยรักมวยชอบของผมวันนี้นะครับ คู่แรกนั้นผมให้ทีเด็ดไปที่เจ้าเพชรสังวาลย์สกาแฟมวยไทย ว่า สูงยาวใหญ่กว่าน้ำหนักมาดีนะครับถึงจะมาขาดแต่ว่าการทำน้ำหนักมาดีไม่ลดน้ำหนักเยอะวันนี้ได้สูงได้ยาวได้ใหญ่ อีกทั้งยังเคยชนะมาแล้วให้เป็นทีเด็ดนะครับมวยคู่นี้ก็ ชนะคะแนนไป ส่วนคู่ที่2นั้นผมให้ไปที่ เดชภาคินศิษย์กำนันธีรวัฒน์นะครับเนื่องจากน้ำหนักมาดีวันนี้อาวุธก็ดีนะครับสวยงามแต่ว่าถอยตั้งรับกรรมการก็ชอบมวยเดิน ให้ทางด้าน เจ้าวุฒิกรชนะคะแนนไปคู่นี้ผมก็พลาดนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับผมให้ไปที่โฟกัสแอดสันปะตอง เหตุผลก็คือทางด้านโฟกัสเนี่ยน้ำหนักมาดีฟอร์มสดตีนซ้ายหนักแรง ส่วนทางด้านเจ้าเสือใหญ่เนี่ยน้ำหนักมาลดเยอะ น่าจะฟื้นไม่ทัน ผมก็ให้ทีเด็ดไปที่โฟกัสก็เข้านะครับคู่นี้ส่วนคู่เอกรายการนั้นผมให้รองเป็นทีเด็ดนะครับสำหรับคมเพชรชดบางแสน ผมมองว่าทางทีมงานน่าจะวางแผนการชกวางเกมการชก ยกที่4ยกที่5เนี่ยเดินจับเดินตีแต่ว่าอย่าไปออกมั่ว ก็แล้วก็คอยระวังลูกเหลี่ยมลูกปัดขาซึ่งรณชัยเตรียมมาแน่นอน ทีมงานก็น่าจะวงจะวางแผนแบบมืออาชีพอยู่แล้ว ยก4ยก5ก็จับทีเนื้อเน้นๆ ไม่ออกมั่วไม่ออก เร่งเหมือนแต่ก่อนนะครับสุดท้ายก็ ชนะคะแนน เจ้ารณชัยท้ายๆนะครับ สรุปแล้ววันนี้ช่องเจ็ดสีผมก็ วิเคราะห์เข้า3คู่พลาด1คู่นะครับ มวยยอดเยี่ยมของอาทิตย์นี้ก็คือเพชรสังวาล ส.กาแฟมวยไทยนะครับเป็นนักชกยอดเยี่ยมส่วนนักชกคู่ดูเดือดก็เป็นเพชรสังวาลนะครับกับเกาะเต่า วันนี้เพชรสังวาลก็นักชกคนใจผมก็เหมือนเดิมครับไม่ทำให้ผิดหวังเจ้าตรงโตยปอพินพัฒน์จากพระพลาชัยบุรีรัมย์นะครับ แล้วขอกราบขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับเอาเคนกังขนนอกนะครับจากกระทายนะครับน้องอมรสแกราบนะครับจากลพบุรี แล้วก็อุดมศักดิ์รัตนบรรจงนะครับ มีอาจารย์ภูเมศกาลสินธุ์ น้องสุพิชยานะครับจากอุบลราชธานีนะครับทีมงานสชวลิตแล้วก็มีอาจารย์แจ็คนะครับ มีเสียคำหลาโฮมสเตย์นะครับจากร้อยเอ็ด แล้วก็ท่านสทสืบพระจากเขาสวนกวางขอนแก่น น้องโอขุนแผนเมืองโคราชนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ อาจารย์พรม VIP นะครับเราก็คุยสนุกสนาน แฟนคลับนะครับที่ต้องการ ที่กำลังมองหามวยลายพักยกอยู่นะครับขอแนะนำ @pk24 เป็นลายพักยกระบบออโต้นะครับรวดเร็วทันใจ @pk24 ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน แฟนคลับก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับเพื่อไปศึกษาหาข้อมูล ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อีกนะครับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เข้าไปศึกษาเข้าไปหาความรู้นะครับไปนำเอาสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ ไว้วางใจ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ความรักกับผมมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ